สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีเด้อ เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศมาพ้อกันที่กับพี่น้องช่องน้องพายุมาพ้อกันยามเช้าพี่น้องเอ้ย กำลังสิล้างเห็ด เห็ดเฒ่าแม่ไปหา เพิ่นไปหาเพิ่นไต่โคมไปหาแต่เช้าพุ่น ล้างเห็ดเฮาสิจีป่นพี่น้องเอ้ย เฮาผู้อยู่เฮือนเฮาก็เฮ็ดกินเนาะพี่น้อง เฮ็ดกินไว้ถ่า เฮาก็มีสิป่นเห็ด มีเห็ดไข่กับเห็ดอัน อันนี้เห็ดเห็ดนาแหละพี่น้อง เห็ดไข่เห็ดนาแหละ จีป่น ปิ้งปลาทูนำ อันนี้เห็ดถ่าน เห็ดถ่านเห็ดดำๆ พายุน้อยยังบ่ทันได้ตื่นพี่น้องเอ้ยก็เลยเฮ็ดได้ พายุน้อยคันตื่นแล้วเราเฮ็ดหยังก็บ่ได้ เมื่อคืนนี่เพิ่นนอนเที่ยงคืนพู้น พายุน้อยนะ หลายคนก็ว่าเฮาเป็นหยังคืออ้วนเนาะ เฮาอ้วนก็ น้ำหนักหกสิบพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะ ตะกี้นะน้ำหนักห้าสิบห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดนี่แหละประมาณนี้ แต่ก็ได้ลูกมานะ น้ำหนักหกสิบ อีกอย่างเนื้อเฮามันเนื้อเนื้อบ่ได้แน่นพี่น้อง หลายคนก็ว่าอยู่ว่าเฮาอ้วนเนาะ ก็บ่เป็นหยังก็ขอบบุญขอบคุณที่คอมเมนต์มา มันก็ได้พอแกงพี่น้องเอ้ยแต่เฮาสิบ่แกงเฮาสิจีป่น ถ้าเจอลงไปดำนา เขาคั่วยามมื้อเช้าเนี่ยแนวนี้แล้วเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดกินไว้ถ่า ไว้ถ่าคนงาน ดำนา ถ้าบ่เฮ็ดกินไว้ถ่าก็ ขึ้นมาเพิ่นสิมาเฮ็ดกินอีก เนี่ย ล้างพี่น้องเอ้ย เฮ็ด เฮ็ดเวียกนี่ก็ พาเอาย่านเพิ่นตื่น พายุน้อยตื่นน่ะบ่ได้เฮ็ดหยังดอก เฮ็ดก็มีแต่คนเยือง เพิ่นก็ไต่โคมไปแหละแต่ว่า มีแต่คนเยืองแล้วก็ เยืองก็บ่อยากได้เท่าใดพี่น้องเอ้ย ทหารพม่าหลาย ปิ้งปลาทูน้ำพี่น้อง เบิ่งปิ้งปลาทูก่อน กินนี่ล้างเห็ดมา เขาหาปลาทูกับพี่น้องเอ้ย อันนี้ปลาทูได้พี่น้อง ปลาทูฮอน สุกแหละ ปลาทูแบบ มันเป็นปลาทูเขาหักพอมีไปทะพอมีไปทำปลาทูเขาหักนั่น แตะหนึ่งแจ็คเท่าไรหาสิบหกสิบพันนี่แหละ สองแตะนะ อันนี้ปลาทูเวียดพี่น้อง เขาก็สิกินประมาณนี้แหละ เห็ดกินไว้ผ้าพี่น้องเลย แบบ จนในเพิ่น ลูกตื่นมาผัดอยากกินข้าวกินน้ำ อยู่เขาก็ต้องแบบรู้จักเห็ดอยู่เห็ดกิน สิไปล้างเห็ดแล้วก็สิเอามาปิ้ง เป็นยังคือไหมใช้ไฟมันแห้งพี่น้องแต่บ่เป็นหยังมันไหมไปนะมัน เผาหลายสิ่งหลายอย่าง ป้าไว้นี่แหละ จะไปล้างเห็ดต่อพี่น้อง <sighs> ได้ก็จะเห็ด ไปล้างเห็ดพี่น้อง ล้างเห็ดต่อพี่น้อง อันนี้เห็ดไข่ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนนั้น ตอนปิ้งเนาะพี่น้องเนาะ ปิ้งเฮ็ดจีเฮ็ดก่อน เพื่อเฮาสิล้างแล้ว ทูก็แล้วแล้วพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิแต่งผ้าขาวไว้ แล้วก็สิกวบไว้ นี่เฮาก็สิ นี่เฮ็ด เห็ดไข่พี่น้อง ถ่านมันแตก จีป่นพี่น้อง ส่วนมาก เห็ดไข่เห็ดหนาแหล่หนามองนี่จีป่น อืม นี่พี่น้อง กำลังจีเห็ด จีเห็ดไว้รอถาคนงานเลยพี่น้องเลย อันนี้ก็ปลาทูเฮา กับแจ่ว แต่งไปเขาถาและกัวไปพี่น้อง นี่แหละชีวิตตอนดำนาประจำวันของเราบางเถื่อกับบริถ่ายคลิปพี่น้องเลยถ้าลูกตื่นแห้งเต็กบ่ได้มีเวลาถ่ายเลย ตื่นแล้วก็แทบจะบ่มีเวลาเฮ็ดกินพี่น้องเลย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เฮากันเนาะบ่ค่อยได้ถ่าย จีป่นเฮาน้ำหมักป่นพี่น้อง แกงเฮากินดูแน่แล้ว จีป่นเอาอ่ะ เมื่อยพี่น้องเอ้ยเมื่อยเมื่อยอยู่นอน ลูกเพื่อสินอนอีก ยินหัว มาเด้อพี่น้องหมดจอมาเด้อพะยะ ป่นเห็ดไข่เห็ดน้ำมอง ป่นเห็ดไข่ปิ้งปลาทู อาหารเช้า ของคนงาน ดำนา เราถาคนงานพี่น้องเอ้ย ให้เท่าเจออยู่บัดเท่าเจอบริเฮ็ดกินเฮ็ดกินบ่เป็น ให้เพิ่นไปดำยามเช้า ยามช่วยมาให้เพิ่นเอาน้องคันมันแดดก็ดิ น้องปัดนอนเนาะยามช่วยก็ดิ อืมเพิ่นนอนตื่นสายที่เพิ่นนอนเที่ยงคืนพายุน้อยก็ดิ พี่น้องจ้ามาเฮานี้ฮะก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็เด้อได้ยินเสียงหมกกระดิ่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องพายุพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณบุญขอบคุณทุก การรับชมเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงทุกคนคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี